ระอัจนะค่ะสุโขทัยพระพูดได้จะพูดได้จะว่าเป็นพระพูดได้จะเป็นยังไงนั้นไปดูที่ด้านในกันเลย ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กันที่วัดศรีชุมนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะมาเที่ยวที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ เป็นอีกหนึ่งวัดเลยนะคะ ที่พลาดไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าวัดศรีชุมนะคะ มีความสวยงามและยิ่งใหญ่แปลกตามากค่ะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ เราไปดูด้านในกันได้เลยค่ะ สวยสดงดงามคนเยอะมากเลยค่ะ และด้านหน้านะคะที่เราเห็นกันอยู่ด้านหน้านี้นะเป็นประวัติการศึกษาและอนุรักษ์วัดศรีชุมนะคะ ตั้งแต่ เริ่มมาเจอวัดนะคะ แล้วก็ตั้งแต่ก่อนบูรณะนะคะ ในขณะที่มีการบูรณะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูปัจจุบันกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะและพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ทุกท่านเห็นกันอยู่ด้านหลังนี้นะคะ มีชื่อว่าพระอัจนะค่ะ หรือในตำนานนะคะ พูดกันว่าเป็นพระพูดได้จะเป็นยังไงนั้นไปดูที่ด้านในกันเลยค่ะ
วัดศรีชุม เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์ใหญ่ ขนาดหน้าตักกว้างประมาณ 11 เมตร 30 เซนติเมตร ซึ่งมีนามว่าพระอัจนะ มีความหมายว่าผู้ไม่หวั่นไหวที่ร่ำลือกันว่าเป็นพระพูดได้ สันนิษฐานกันว่าวัดศรีชุมสร้างตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และกลายเป็นวัดร้างในสมัยอยุธยาตอนปลาย มีพระประธานองค์ใหญ่ที่อยู่ภายในมณฑปซึ่งต่างจากวัดทั่วไปที่พระประธานมักอยู่ในโบสถ์ร่องรอยภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังที่มณฑปแม้จะลบเลือนไปมากแล้ว แต่ก็ยังเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความสวยงามยิ่งใหญ่ของวัดศรีชุมในอดีต วัดนี้เป็นสถานที่พบศิลาจารึกหลักที่สองหรือศิลาจารึกวัดศรีชุม โดยรวมแล้ววัดศรีชุม จึงเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างยิ่ง อีกทั้งยังมีความสวยงามของศิลปะสมัยสุโขทัยที่แสดงออกผ่านองค์พระมณฑปเสาวิหารต่างๆ ที่ยังหลงเหลืออยู่จึงเป็นสถานที่ซึ่งน่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสุโขทัย และเหตุที่เชื่อกันว่าพระอัจนะพูดได้นั้น มาจากเรื่องเล่าที่ว่าเมื่อครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงยกทัพไปปราบเมืองสวรรคโลกได้ทรงแวะพักที่วัดนี้ และได้ให้ทหารปีนขึ้นไปพูดเรียกขวัญและกำลังใจแก่เหล่าทหาร อยู่ทางด้านหลังขององค์พระทำให้ทหารเชื่อว่าพระอัจนะพูดได้ จึงเกิดความเลื่อมใสและรู้สึกฮึกเหิมที่จะต่อสู้ จนได้รับชัยชนะในที่สุด
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับสถานที่ที่เราได้พาไปกันวันนี้ค่ะสวยสดงดงามสมชื่อเมืองสุโขทัยที่เป็นเมืองรุ่งอรุณแห่งความสุขสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณชุดสวยๆจากร้าน Maxis Shop นะคะ ถ้าหากใครนะคะสนใจชุดไทยสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถเข้าไปเลือกชมได้ที่แฟนเพจ Facebook Maxis Shop นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะลากันไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ถ้าหากคลิปหน้านะคะ อยากให้เราไปเที่ยวที่ไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์มากันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ